ครับสวัสดีครับ วันนี้จะพา เอฟ ซี นะครับมาดูสัญลักษณ์นะครับ ที่เขาเรียกว่าสัญลักษณ์นะครับ หางปลานะครับหรือหางลูกศรนะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับเกิดขึ้นนะครับตรงบริเวณนะครับ จุดกำเนิดของเส้น ใจนะครับหรือเส้นจิตใจ นะครับลักษณะก็จะเป็นลักษณะ แตกออกนะครับเหมือนหางลูกศรเนี่ยแหละนะครับ หรือเหมือนหางปลานะครับอยู่ตรงบริเวณใต้ นิ้วก้อยนะครับหรือเนินเนินพุทธนะครับ ลักษณะก็จะวิ่งออก กับลักษณะนี้แหละ แล้วแต่คนนะครับน้อยมากนะครับแล้วแต่ ลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับที่เรียกว่าหาง หางปลานะครับหรือหางลูกศร ก่อนอื่นเดี๋ยวเขียนก่อนนะครับเดี๋ยวลืม หางปลานะครับหรือหางลูกศร ลักษณะลายมือลายเส้นนะครับ ลักษณะใครมีแบบนี้ก็ตามตำรานะครับเขาบอกว่าชอบเป็น นายตัวเองนะครับไม่ชอบเป็นลูกน้องใครนะครับลักษณะ ก็จะขึ้นอยู่ตรงบริเวณนี้แหละ เส้นนะครับแล้วแต่คนนะครับบางคนก็เส้น ตรงปลายนี่ชัดนะครับ นี่นะครับลักษณะเส้นนี้ก็จะเป็นลักษณะ หางปลานะครับหรือหางลูกศรเนี่ยนะครับ ซึ่งลักษณะเส้นนี้นะครับเส้นก็จะเกิดขึ้น แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ปลายเส้นนะครับบางบางคนก็หยุดอยู่ตรงบริเวณ ใต้นิ้วกลางนะครับใต้ใต้นิ้วกลางแสดงว่าเป็นบุคคลที่ ใจน้อยน้อยใจนะครับลักษณะนะครับที่เกิดขึ้น นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละหางปลาหรือหางลูกศร นะครับ บางคนนะครับถ้ามีบุญ วาสนานะครับก็จะวิ่งเข้าเนินพฤหัส เนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีนะครับมีโอกาสที่จะได้เป็น เจ้าคนนะครับนายคนในภายภาคหน้านะครับลักษณะนี้ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาดูสัญลักษณ์หางปลาหรือหางลูกศรเนี่ยนะครับที่เราจะมาพยากรณ์ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าในส่วนของตำรับตำราโหราศาสตร์นะครับ การพยากรณ์นะครับก็จะขอแนะนำเส้นหลักในลายมือนะครับเส้นหลักในลายมือของเราก็จะมี เส้นชีวิตนะครับจุดแรก อยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านมา ลักษณะเส้นชีวิตนะครับ ตามตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับ หรือหัตถลักษณ์หัตถศาสตร์ เขาบอกว่าเส้นชีวิตที่ดีนะครับ เส้นจะต้องไม่ขาดนะครับ ไม่เป็นเกาะ ไม่เป็นโซ่นะครับ แล้วก็เส้นชีวิต คนที่จะอายุยืนยาวเนี่ย เส้นก็จะวิ่งมาจนถึงข้อมือนะครับ อายุยืนยาวประมาณเท่าไหร่ก็คือประมาณ เจ็ดสิบ ปีขึ้นนะครับ มีอายุยืน แล้วก็ชีวิตที่ดีนะครับ เส้นจะไม่ขาดนะครับ ไม่เป็นเกาะ ไม่เป็นโซ่ ก็จะถือว่าชีวิตหรือการดำเนินชีวิตเนี่ย ดีเยี่ยมนะครับ ไม่มีอุปสรรค ทีนี้ถ้ามีอุปสรรคเป็นยังไง มีอุปสรรคก็จะมีเส้นตัดขวาง นะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยนะครับ ทีนี้บางคนก็บอกว่าไล่แบบไหนนะครับ เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดนี่เจ็ดสิบปีนะครับ ครึ่งหนึ่งก็สามสิบห้า ทีนี้เราก็ดูเลยว่าช่วงไหนนะครับ ที่เส้นเรา นะครับ ตัดขวางก็คืออุปสรรคนั่นแหละนะครับ หรือลักษณะจุดที่สองที่ไม่ดี เส้นชีวิตที่เป็นเกาะ เกาะเกิดขึ้นก็จะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัย โรคเกี่ยวกับระบบช่วงท้องโดยตรงนะครับ ลำไส้กรวยไต ปอดม้ามตับต่างๆไม่ดี หรือลักษณะนะครับ เส้นที่วิ่งมานะครับ แล้วก็ขาดไม่ต่อกัน ตามตำราให้ระมัดระวังนะครับ เรื่องของอุบัติเหตุนะครับ อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้นะครับ เส้นที่สองทีนี้ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมองนะครับ จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกัน ลากผ่านมานะครับ ลักษณะเส้นสมองบางคนก็จะสั้นแบบนี้ ถ้าสั้นแสดงว่าปฏิภาณไหวพริบ ความเฉลียวฉลาดจะไม่ค่อยมีนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ถ้าดีก็คือลักษณะเส้นสมองก็จะยาวนะครับ ถ้ายาวก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ นะครับ ที่เรียกว่าสติปัญญาเนี่ย ความเฉลียวฉลาดดีนะครับ ลักษณะเส้นที่ยาวมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ลักษณะเส้นนะครับที่ ไม่ดีของเส้นสมองก็จะมีเส้นแตก นะครับ เส้นเป็นเกาะ เส้นขาดก็ไม่ดี แต่ถ้ายาวมาถือว่าดีนะครับ ทีนี้เส้นนะครับที่เราจะมาพยากรณ์ก็คือสัญลักษณ์นี่แหละ อยู่ตรง ต้นกำเนิดเส้นนะครับ ใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยหรืออยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ หรือเนินพุทธเนี่ยแหละ ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นหางปลานะครับ หรือหางลูกศรนะครับ ลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของการพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับ ลักษณะเส้นนี้นะครับ เขาเรียกว่า จะเป็นคนรักอิสระนะครับ เป็นคนมีเป้าหมายในชีวิตนะครับ ทีนี้ถ้าไล่เป็นข้อๆนะครับ เขาบอกว่าหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า ไม่ชอบนะครับ อยู่ใต้คำสั่งนะครับ ของใครนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ สองก็คือ ส่วนมากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ลักษณะของคนลักษณะหางปลาหรือหางลูกศรแบบนี้นะครับสามก็คือมีความ มุ่งมั่นสูงนะครับ มีมุ่งมั่นนะครับทำอะไรก็จะมีความมุ่งมั่น ความขยันความพยายามสูง ข้อที่สี่ มีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับ เพื่อให้ความสำเร็จนะครับ เพราะว่า ไม่ชอบอยู่ใต้คำบังคับบัญชาของใครอยู่แล้วนะครับ ข้อที่ห้าเขาบอกว่า ชอบทำอาชีพอิสระนะครับ อันนี้ก็ลองเช็คดูนะครับว่าท่านนะครับมีสัญลักษณ์ หางปลาหรือหางลูกศรหรือเปล่านะครับ สัญลักษณ์นี้ก็อยู่อยู่ใต้ นิ้วก้อยนะครับ หรือเนินพุธนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ